ในคลิปนี้นะฮะมันจะมีทั้งคอมเมนต์ให้กำลังใจและคอมเมนต์ที่แสดงความรู้สึกของแฟนบอล
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโตแอดโพส
อันนี้คือมุมมองของแฟนบอลที่ผมเอาขึ้นมาให้ฟัง มันจะได้เป็น feedback ไปถึง มาโน่ ผมจะเอาความรู้สึกของแฟนบอลขึ้นหน้าจอ แบบนี้ให้ ฝากอะไรถึงมาโน่ขอคำสุภาพ ขอคำพูดที่สร้างสรรค์ ติได้ครับอย่าใช้คำหยาบเพื่อที่จะส่งต่อไปถึงมาโน่อ่ะหลังจากนี้เริ่มพิมพ์ ข้อความฝากถึงมาโน่ ในมุมมองความรู้สึกของแฟนบอลชาวไทย ที่ หลังจากจบเกมที่เจอกับไต้หวัน แล้วก็ความรู้สึกที่มีต่อมาโน่ ที่ทำงานกับ ทีมชาติไทยมา ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา มีใครจะชมก็ชมมาใครจะติหรือแสดงความรู้สึกก็แสดงออกมาถ้ามีคำไม่สุภาพผมจะไม่เอาขึ้น โอเคอย่างคุณใจรักภูผา มาโน่ทำทีมเหมือนไม่ใช่เพื่อฟุตบอลไทยนึกจะทำอะไรก็ทำ แรงใจจะทำให้ทีมชนะไม่มีเลยเอาแต่ใจตัวเองคือความรู้สึกของแฟนบอลนะ พิมพ์มาได้นะครับ โอเคนะครับ ทีมงานสเกลมาโน่ไม่เก่งประเมินคู่ต่อสู้ผิดพลาดตลอด ทำไมเราต้องลองทีมใน FIFA Day เพื่อเลือกตัวไปแข่งขัน AFF มันดูเห็นแก่ตัวเกินไป ให้กำลังใจนะครับสู้ให้สมศักดิ์ศรีเต็มที่ทุกเกมแก้แผนอย่างสร้างสรรค์ ขอให้คิดถึงจิตใจแฟนบอลไทยทำเพื่อชาติไทยมากกว่าเดิมและลดการกระทำเพื่อตัวเองลงบ้างครับต่อครับ แพ้แล้วคิดว่าสู้ไม่ได้เปลี่ยนตัวลงไป แนวยอมแพ้ ได้อ้างว่าได้ลองทีมคิดหาวิธีแก้เกมสิครับใจไม่สู้อย่างนี้จะไปรอดอะไร อยากให้มาโน่ก่อนทำอะไรนึกถึงหัวจิตหัวใจแฟนบอลบ้างค่ะทีมชาติไทยไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นก่อนทำคิดเยอะๆคิดดีๆ ช่วยใส่ใจความรู้สึกแฟนบอลทีมชาติด้วยค่ะ โดนเขาขึ้นนำทีไรมาโน่ปล่อยจอยตลอดเลย คนเชียร์เสียความรู้สึกมากค่ะ แฟนบอลไทยอิงกับผลการแข่งขันชนะเยอะก็อวยแพ้ก็ด่าทั้งที่ลูกเกมเราก็ไม่ได้ขี้เหร่ ใครที่จะสนับสนุนคอมเมนต์ การทำงานของมาโน่พิมพ์เข้ามาด้วยนะครับไม่ใช่ติอย่างเดียวนะครับคิดถึงแฟนบอลให้มากครับทำดีก็จะสนับสนุนคุณเอง น่าจะไม่เคยสเกาคู่แข่งเลยมั้งเห็นเป็นแบบนี้บ่อย จัดตัวลงแข่งแต่ละทีเหมือนผมคอยลุ้นหง เจอทีมอย่างไบตันโอเคนะครับผมช่วงนี้เอาคอมเมนต์ขึ้นมานะครับ ทำไมเอาความรู้สึกแฟนบอลมาใช้กับการลองทีม ฝากถึงมาโน่ว่าทีมชาติเป็นของไทยทุกคนนะครับและกุนเชียงโค้ชธงเป็นของทุกคนเช่นกันว่าแล้วกดสั่งด่วนนะครับ LINE แอดขึ้นเมื่อสักครู่นะครับ เป็นกำลังใจให้มาโน่ครับอย่าท้อปัญหายังมีทางแก้ โอเค เอาแต่หน้าเดิมลงก็บ่นเอาหน้าใหม่ลงแล้วแพ้ก็ด่า มาโน่กลัวคำวิจารณ์ของแฟนบอลพอสู้ไม่ได้เลยหาทางออกด้วยคำแก้ตัวลองทีมให้นักเตะหาประสบการณ์แต่ตัวเองไม่เอาประสบการณ์ ชุดนี้ทำไมเราขาดแบ็คขวาหมดเลยครับ บอสชอบยอมแพ้แล้วมันจะส่งพลังงานลบถึงลูกน้อง แล้วมันจะไม่ส่งพลังงานลบถึงลูกน้องเหรอ อ่ะ แพ้แล้วแพ้อีกปิดซ้ำซากปรับแผนไม่เป็นอ้างว่าลองตัวพิจารณาอุ้ยนะครับนะครับยังครับให้หมดสัญญาก่อนนะครับ มาโน่นัดไหนแก้เกมดีก็ดีไปแต่นัดไหนกำลังจะแพ้แล้วไม่ชอบแก้เกมเหมือนยอมแพ้ ตามที่ผมได้ดูโค้ชคนนี้ทำทีมชาติไทยมาผมว่าโค้ชคนนี้ไม่เก่งครับไปไม่รอดแน่ เวลาแพ้ชอบแก้ตัว นะครับ ถามมาโน่ถ้าคุณลองทีมมา1 ปีแล้วยังหาจุดลงตัวไม่ได้ หาจุดลงตัวไม่ได้อีกใช่ไหมนักบอลอายุเยอะคุณจะเอามาเล่นเพจหรือจะเอามายืนส่งบอลอ่ะโอเคนะครับ โค้ชทีมชาติไทยทุกคนจะมีนักเตะ นอกสายตาที่ขึ้นมาเป็นตัวหลักทิ้งไว้ในยุคมาโน่จะมีทิ้งใครไว้ไหมครับอ่ะถ้าเป็นมวยรอให้พี่เลี้ยงโยนผ้าขาวอย่างเดียวต่อยแล้วน็อกยังจะดีกว่า อุ่นกับแบงคอกไม่ลองตัวผู้เล่นเหรอครับแต่ฟีฟ่าเดย์กับไต้หวันกับเน้นลองตัวผู้เล่น มาโน่ดูกลัวเกินไป จนคิดอะไรที่ดูแล้วไม่สร้างสรรค์อ่ะโอเคผมขอได้ไหม อย่างน้อยนะ ผมขอได้ไหมครับ อย่างน้อย มาโน่ โพลกลิ้งก็เป็น หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยอยู่ในขณะนี้ ผมขอนะต่อท้ายคลิป ขอให้กำลังใจมาโน่หน่อย ใครที่ มีความรู้สึกที่ชอบการทำงานของมาโน่ ผมขอสัก10คอมเมนต์ ผมจะแปะลงในคลิปเดียวกัน เพื่อให้เขามีกำลังใจที่จะไปสู้ในช่วง AFF อย่างน้อยครับคิดซะว่าเขาก็เป็นแม่ทัพของเรา ขอครับหลังจากนี้ พิมพ์มาหน่อยครับ ให้กำลังใจมาโน่และทีมงานนักเตะพี่แป้งทุกคนขอสัก10คอมเมนต์สวยๆ เริ่ม battle นะครับ อ่ะ รักมาโน่ครับอ่ะมาแล้วหนึ่งข้อความโอเคนี่นะครับ ชอบเกมบุกของมาโน่ มีนะครับตอนนี้คุณคือตัวแทนหัวเรือใหญ่ขอให้ปรับปรุงเอาแชมป์กลับมาให้ได้นะครับสู้ๆครับสู้ๆนะครับนะครับ มา สู้ๆครับมาโน่โอเค โอเคก็ยังมีนะครับ เชียร์มาโน่เหมือนเดิมนะจ๊ะมาเหมือนกันนะครับเห็นไหม ชอบ passion มาโน่ครับยังไงก็เชียร์ โชคดีครับมาโน่ ขอให้ทีมงานมาดามแป้งและมาโน่สู้ๆและนำแชมป์กลับบ้านเรา เห็นไหม ฟังแบบนี้ก็ ชื่นใจได้นะสู้ไปด้วยกันครับสู้ไปด้วยกันนะครับมาโน่นะครับ รอเชียร์ครับนะครับ โอเค ขอให้ใช้ความสามารถที่มีให้เต็มที่เลยนะครับนะครับ อันนี้แย่นิดนึงนะครับเอาใจช่วยมาโน่นะในการเรียงขวดน้ำอันนี้แย่เล่นๆนะโอเคนะครับ อ่ะพรุ่งนี้วันที่20เลยได้ไหมคะอดใจเชียร์ไม่ไหวแล้วค่ะโอเค นะครับก็ ในคลิปนี้นะฮะมันจะมีทั้งคอมเมนต์ให้กำลังใจและคอมเมนต์ที่แสดงความรู้สึกของแฟนบอลก็อย่างที่บอกครับเดี๋ยวจะตัดแล้วลงคลิปสั้นๆและคลิปนี้ถึงมาโน่แน่นอน 100% เราจะมีคอนเทนต์แบบนี้ทุกวันที่มีการไลฟ์นะครับในช่วงของการให้กำลังใจแล้วก็การแสดงความคิดเห็นที่มีความรู้สึกว่ามันเกิดการผิดพลาดในการทำทีมหรือการบริหารงานของ มาโน่ โพลกิ้งอ่ะโอเคนะครับตามนี้นะครับ
จากกั้นไม่อยู่นี่กั้นอยู่แล้ว คือฉี่ไม่ต้องเบ่งมากแล้วตอนนี้
ไม่ต้องฉี่บ่อยไม่ต้องเบ่งนานไม่ต้องทรมานเหมือนเมื่อก่อน
ฉี่สุดไม่ปวดไม่แสบโอ้ยอมรับตัวแอดโพสนี่ดีจริงๆ
แอดโพส
แอดโพส
แอดโพสสุดยอด
แอดโพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ @add89